สวัสดีครับ FC STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านนะครับ มาพบกับ FC กันในคลิปนี้ผมได้นำหวยฮานอยงวดประจำวันที่ 21 ธันวาคม 2568 ลงคลิปให้กับ FC ที่กำลังหาข้อมูลหวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอย ฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ และฮานอย VIP ผมได้นำเลขสูตร ที่ได้คำนวณแล้วประจำหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยนำมาสรุปตัวเลขเด่นจากคู่ชุด 3 ตัว 2 ตัวเลขชุด 2 ตารางให้กับ FC ดูเพื่อเป็นแนวทางครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้สรุปเลขเด่นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย เพื่อนำเลขตัวเด่นจับคู่ 3 ตัว 2 ตัวบนล่างเป็นแนวทางการหาข้อมูลสลากหวยฮานอยพิเศษปกติ VIP เท่านั้นโปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมครับ ขอบคุณครับ มาดูการสรุปผลการออกสลากหวยฮานอยงวดประจำวันที่ 20 ธันวาคม 2568 กันก่อนครับ ผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษทำการออกในเวลา 17 ถึง 17:30 นาที 3 ตัวออก 8 6 8 2 6 8 2 ร่าง 10 ผลการออกสลากหวยฮานอยปกติทำการออกเวลา 18 ถึง 18:30 นาที 3 ตัวออก 8 1 6 2 1 6 2 ร่าง 56 และผลการออกสลากหวยฮานอย VIP ทำการออกในเวลา 19 ถึง 19:30 นาที 3 ตัวออก 0 4 4 2 4 4 2 ร่าง 13 นี่คือผลงวดล่าสุดนะครับ 20 ธันวาคมครับ มาสรุปกันครับประจำหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วย ผมนี้นำเลขท้าย 3 ตัวบนของหวยฮานอยปกติซึ่งออก 816 มาคำนวณในแต่ละหลักครับ หลักร้อยครับนำเลข 8 หลักร้อยงวดล่าสุดคำนวณหาเลขเด่นครับได้เลขจากสูตรที่คำนวณหลักร้อยไว้ได้4ตัวครับ4ตัวคำนวณได้มี 1 2 6 7 1 2 6 7 หลัก 10 ครับนำเลข 1 หลัก 10 งวดล่าสุดคำนวณหาเลขเด่นได้เลขจากสูตรคำนวณได้4ตัวครับ4ตัวมี 1 2 6 7 1 2 6 7 และหลักหน่วยครับนำเลข 6 หลักหน่วยงวดล่าสุดคำนวณหาเลขเด่นครับได้เลขจากสูตรคำนวณได้4ตัวครับ4ตัวมี 2 4 7 9 2 4 7 9 นี่เป็นเลขเด่นประจำหลัก 10 หลักร้อยหลัก 10 หลักหน่วยครับมาดูการจับคู่ 2 ตัวบนครับผมนำหลัก 10 4 ตัว 1 2 6 7 จับคู่หลักหน่วย 4 ตัวครับ 2 4 7 9 จะได้ชุด 2 โทนหวยฮานอยดังนี้ครับ1วัน 10จับคู่หน่วย 4 ตัวให้1 2 1 4 1 7 1 9 2วัน 10จับคู่หน่วย 4 ตัวครับได้2 2 2 4 2 7 2 9 6วางหลัก 10ครับจับคู่หลักหน่วย 4 ตัวนะครับได้6 2 6 4 6 7 6 9 7วางหลัก 10จับคู่หลักหน่วย 4 ตัวครับได้7 2 7 4 7 7 7 9 ทั้งหมดในชุด 2 ตัว บนนะครับจับคู่ไว้ 16 ชุดครับนี่เป็นชุดตรงๆมาลุ้นกันว่า 16 ชุดนี้จะเดินตามสูตรหรือไม่ครับใน 16 ชุดนี้ผมจะสรุปชุดเด่นให้กับ FC ดูเพื่อเป็นแนวทางครับ ผมได้นำสูตรมาเทียบมาชนมาตัดจาก 16 ชุดครับสรุปชุดเด่น 2 ตัวบนได้ดังนี้ครับชุดเด่นที่ตัดแล้วก็จะมี 2 4 2 9 7 4 7 9 4ครับ2 4 2 9 7 4 7 9 4ชุด4ชุดนี้เป็นชุดสรุปเด่น2ตัวบนชุดตรงๆตัดมาจาก16ชุดครับมาลุ้นครับว่า2 4 2 9 7 4 7 9จะมาหรือไม่ หรือจะอยู่ในกลุ่ม16ชุดนะครับ FC ท่านใดถ้าหากมีสูตรคำนวณได้เลขเด่น2ตัวบนนำมาเทียบมาชนกันครับจะได้ตัวเด่นที่ถูกใจตรงใจท่านมากที่สุดนะครับ มาดูชุด3ตัวบนครับชุด3ตัวผมจะนำหลักร้อยครับดูที่ตำแหน่งหลักร้อย หลักร้อยตั้ง0 4ตัวครับ1 2 6 7 4โดยดึง2ตัวครับดึงเลข1ตัวนึงครับดึงเลข6ตัว1วางหลักร้อยครับผมจะนำ1เลข6 2ตัว มาจากคู่กับชุดเด่น2 4ชุด2 4 2 9 7 4 7 9จะในชุด3ตัวหวยฮานอยดังนี้ครับชุด3ตัวบนนะครับได้สรุปจับคู่เด่นไว้ครับ1วางหลักร้อยจับคู่กับชุดเด่น2 4ชุดจะได้1 2 4 1 2 9 1 7 4 1 7 9 6วางหลักร้อยจับคู่กับชุดเด่น2 4ชุดจะได้6 2 4 6 2 9 6 7 4 6 7 9ทั้งหมดในชุด3ตัวจับคู่ไว้8ชุดครับนี่เป็นชุดตรงๆ3ตัว มาลุ้นกัน8ชุดนี้จะเดินตามสูตรหรือไม่นะครับมาดูการสรุปชุดในชุดรองครับดูชุด2ตัวบนก่อนนะครับในชุด2ตัวตามสูตรคำนวณจับคู่ไว้16ชุด สรุปชุดเด่น4ครับ4ชุดเลยมี2 4 2 9 7 4 7 9ชุดเน้นนะครับเน้นไปที่74ครับ เน้นไปที่74ครับชุดเน้นเน้น74ครับส่วนชุดรองรองมาที่24ครับลอง24เน้น74ลอง24นี่คือ2ตัวบนครับและใน3ตัวบนครับตามสูตรคำนวณจับคู่ไว้8ชุดครับใน8ชุดนี้ชุดเน้น3ตัวเด่นที่สุดเน้นไปที่174ครับเน้นไปที่174ครับส่วนชุดรองรองมาที่624ครับลอง624เน้น174ลอง624นี่คือ3ตัวของหวยฮานอยครับ มาลุ้นกันครับว่าชุดเน้นชุดรอง2โดน2ชุด2 4 7 4 3ตัว2ชุด174และ624จะมาหรือไม่ครับนี่คือข้อมูลหวยฮานอยทั้ง3ฮานอยครับทั้งพิเศษปกติและ VIP ครับ สูตรคำนวณสูตรนี้ครับเน้นฮานอยปกติรอบ18ถึง18:30 นาทีครับ มาดูเลขท้าย2ตารางกันต่อครับเลขท้าย2ตารางของหวยฮานอยปกติงวดล่าสุดวันที่20ธันวาคมออก56นะครับล่าสุดออก56ครับ มาดูหลัก10หลักหน่วยครับหลัก10ทำเลข5คำนวณหาเลขเด่น ได้เลขจากสูตรที่คำนวณหลัก10ไปได้4ตัวครับ4ตัวมี1 4 6 9 1 4 6 9หลักหน่วยนำเลข6หลักหน่วยก็เลยสูตรคำนวณหาเลขเด่นครับได้เลขจากสูตรคำนวณ4ตัวครับ4ตัวมี2 3 7 8 2 3 7 8นี่คือหลัก10หลักหน่วยครับมาดูการจับคู่2ตัวล่างครับผมจะนำหลัก10 4ตัว1 4 6 9จับคู่หลักหน่วย4ตัวครับ2 3 7 8จะได้ชุด2ตัวล่างหวยฮานอยดังนี้ครับ1วัน10จับคู่หน่วย4ตัวครับเป็น1 2 1 3 1 7 1 8 4วัน10จับคู่หน่วย4ตัวครับได้4 2 4 3 4 7 4 8 6วัน10จับคู่หน่วย4ตัว6 2 6 3 6 7 6 8 9 วัน 10 จับพลงไว้4ตัวครับเลข9 2 9 3 9 7 9 8 ทั้งหมดในชุด 2 ตัวล่างจับหวย 16 ชุดนะครับนี่เป็นชุดตรงๆ2ล่าง มาลุ้นกันว่า 16 ชุดนี้จะเดินตามสูตรหรือไม่ครับใน 16 ชุดนี้ผมจะสรุปชุดเด่นให้กับ FC ดูเพื่อเป็นแนวทางครับ ผมได้นำสูตรมาเทียบมาชนมาตัดจาก 16 ชุดนี้ครับสรุปชุดเด่น 2 ตัว ล่างได้ในดังนี้ครับชุด2ตารางครับที่สรุปเด่นไว้มี 1 8 6 8 4 7 9 7 ครับ 1 8 6 8 4 7 และ 97 ทั้งหมด 7 4 ชุดครับ 4 ชุดนี้เป็นชุดสรุปเด่น 2 ตัวล่างชุดตรงๆตัดมาจาก 16 ชุดครับมาลุ้นกันครับ4 ชุดเด่นครับ 1 8 6 8 4 7 9 7 จะมาหรือไม่หรือกี่รกลุ่ม 16 ชุดนี้ครับ FC ท่านใดถ้าหากมีสูตรคำนวณได้เลขเด่น2ตารางนำมาเทียบมาชนกันครับจะได้ตัวในถูกใจตรงใจท่านมากที่สุดครับ ใน 4 ชุดเด่นครับ 1 8 6 8 4 7 9 7 ชุดเน้นครับเน้นไปที่ 68 ครับ เน้นไปที่ 68 นะครับส่วนชุดรองไปที่ 97 ครับรอง 97 เน้น 68 รอง 97 นะครับนี่คือ2ตารางของหวยฮานอยมาได้ทั้ง3ฮานอยครับทั้งพิเศษปกติและ VIP ครับแนวทางสูตรคำนวณเน้นฮานอยปกติในรอบ 18 ถึง 18:30 นาทีครับมาดูการสรุปหวยฮานอยทั้ง3ฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP ในงวดประจำวันที่ 21 ธันวาคมครับจากเลขสูตรที่ผมได้คำนวณเลขเด่นในชุด 2 ตัวบนล่างไว้มีดังนี้ครับชุดสรุปเด่น 2 ตัวบนล่างก็จะมี 2 4 2 9 7 4 7 9 1 8 6 8 4 7 และ 9 7 ทั้งหมด 8 ชุดครับใน 8 ชุดนี้เป็นเลขเด่นชุด 2 ตัวมาได้ทั้ง 2 ตัวบนทั้ง 2 ตัวล่างทั้ง 3 ฮานอยเลยนะครับมาดูการสรุปชุดเน้นครับ 3 ตัวบนครับเด่นที่สุดเน้นไปที่ 174 ครับ 174 2 ตัวบนเน้น 74 ครับ2ตัวล่างเน้น 68 ครับนี่คือชุดเน้นครับ และชุดรองครับ 3 ตัวบนครับรองมาที่ 624 2 ตัวรอง 24 2 ตัวล่างรอง 97 ครับ นี่เป็นชุดเน้นชุดรอง 3 ตัวบน 2 ตัวและ 2 ตัวล่างครับในชุดเน้นรอง 2 ตัวบนล่างครับมี 7 4 6 8 2 4 7 9 7 ครับทั้งหมด 4 ชุด 4 ชุดนี้เป็นเลขเด่นที่สุดของหวยฮานอยในงวดประจำวันที่ 21 ธันวาคมครับมาได้ทั้ง 3 ฮานอยทั้งฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP เลยครับ ข้อมูลแนวทางนี้ครับเน้นไปที่ฮานอยปกติครับรอบ 18 ถึง 18:30 นาทีทำการออกครับนี่เป็นข้อมูลหวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอยครับที่ผมได้นำลงคลิปให้กับ FC ท่านที่กำลังหาข้อมูลหวยฮานอยจะได้ดูเป็นการประกอบการตัดสินใจครับ FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณญาณในการตัดสินใจตัวเลขทุกตัวเลข ที่ผมได้นำลงคลิปเป็นเลขสูตรคำนวณเท่านั้นครับสูตรคำนวณสูตรนี้จะมาตามสูตรจะออกตามสูตรที่ผมคำนวณหรือไม่ก็ต้องรอติดตามผลการออกสลากหวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอยกันได้ในงวดประจำวันที่ 21 ธันวาคมครับ ขอบคุณ FC STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านทุกคนทุกแรงใจครับที่เข้ามาติดตามรับชมชับแนวทางวิธีการคิดคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลหวยฮานอยทั้ง3ฮานอยครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP ในงวดประจำวันที่ 21 ธันวาคม 2568 ครับตรงที่ให้กับ FC ดูเป็นการประกอบการตัดสินใจ ฝากกดติดตามนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเล็กเด่นๆนำมาลงคลิปให้กับ FC ดูเป็นแนวทางในคลิปต่อไปครับขอ FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมโชคดีกันทุกคนนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ